กรณีที่นะกษัตริย์วชิราลงกรณ์ซึ่งได้ให้สัมภาษณ์แบบนะไม่ได้คาดหมายโดยผู้สื่อข่าว CNN เนี่ย ผมก็ได้ฟังคลิปจบนะครับ ก่อนหน้าหลังจากที่ ได้คุยกับได้ฟังเสียงน้องไม้นะครับ แล้วก็ นะเป็นการสัมภาษณ์โดยที่ไม่ทันตั้งตัวนะ ผู้สื่อข่าวไปอยู่ท่ามกลางผู้ชุมนุมแล้วก็ นะครับถามว่าเนี่ยนะคนที่เขามาตรงนี้เนี่ยนะ เขาก็นะชื่นชมกันอย่างเต็มที่แต่ขณะเดียวกันเนี่ยมันมีคนที่เขามา ประท้วงนะครับชุมนุมเนี่ย ก็ท่านมีอะไรจะฝากไปถึงคนเหล่านั้น ก็ไม่รู้จะพูดยังไงก็บอก no comment นะครับ no comment นะ คือจริงๆเนี่ย no comment ในแง่นั้น นะครับ ในแง่ที่บอกว่าไม่รู้จะทันพูดอะไรก็ no comment ไว้ก่อน หรือบอกกษัตริย์ไม่ควรจะนะ พูดวิพากษ์วิจารณ์อะไรทางการเมืองนะแบบอะไรอย่างนี้ไม่เป็นทางการอย่างนี้ก็ no comment ไว้ก่อนก็อาจจะว่ากันได้แต่มองว่า no comment แบบนะ เฉยชานะไม่มีอะไรเลยก็อาจจะมองได้เหมือนกันแต่ว่าตรงนั้นเข้าใจว่าเป็น reaction แบบไม่ทันได้ตั้งตัว แต่หลังจากนั้นนะผู้สื่อข่าวนะครับ <coughs> ก็ นะเขาก็กลับมาตอบกับผู้สื่อข่าวว่า จริงๆเนี่ย I love them all นะ the same I love them all the same ผมรักทุกคนเหมือนกันหมดนะเรารักทุกคนเหมือนกันหมด แล้วก็ยังได้มีประโยคทอง นะ Thailand is a land of smile นะครับ ประเทศไทยเป็นประเทศแห่งการ ปรองดองนะครับ compromise เนี่ยนะครับ ก็คือการ เรียกว่าเขาครึ่งเราครึ่งอย่างรอมชอมกัน นะครับตกลงเจรจากันไม่ใช่ข้างหักข้างใดข้างหนึ่ง นะ แล้วก็บอกว่าเรารักประชาชนทุกคน นะครับแล้วก็ลูกสาวเนี่ยก็ นะออกมาให้สัมภาษณ์ด้วยนะครับก็รักทุกคนเลยรักนะบรรยากาศดีมากความรักอบอวลรอยยิ้มเต็มไปหมดเลย ก็เข้าใจความรู้สึกครับเมื่อมีการจัดฉากมีคนทรงพระเจริญทุกคนที่อยู่ในแถวเดินนะมันไม่มีคนที่อยู่ตรงข้ามนะ แล้วฝ่ายที่เขาจัดนี่เขาลงทุนทุ่มมหาศาลเลยนะครับเพื่อให้กษัตริย์พอใจในอีกส่วนหนึ่งวันนี้กษัตริย์ก็รู้ว่า ถึงเวลาที่ต้องมาแสดงบทบาทแล้วนะครับ ถ้าไม่ลงมา ลงหาประชาชนแล้วปรับบทบาทเนี่ย ไปไม่รอดแน่ๆ แต่ในขณะที่กษัตริย์มาปรับบทบาทลงไปตามวัดต่างๆแสดงความห่วงใยแล้วก็วันนี้สื่อต่างๆจะโหมมาอีกเยอะเลย แต่กระแสในสังคมเนี่ยนะมันขัดแย้งกับสิ่งที่วชิราลงกรณ์ได้พูดไปว่า เป็นประเทศที่นะ มีการรอมชอมประนีประนอมกัน ผู้สื่อข่าวของ CNN สรุปปิดท้ายว่า บางทีอาจจะมีความหวังก็ได้นะเพราะว่าสิ่งที่กษัตริย์พูดเหมือนกับเป็นการส่งสัญญาณว่านะ มันคงจะมีการรอมชอมกันประนีประนอมกัน <laughs> ผมก็เลยคิดในใจฟังจบปุ๊บเองรู้น้อยไป นะประเทศไทยเนี่ยนะ สิ่งที่ปรากฏข้างหน้านะโดยเฉพาะเรื่องสถาบันกษัตริย์นี่ต้องระวังเขาไม่ปล่อยอะไรมาเยอะนะครับ คือถ้าเรามองในแง่ดีกษัตริย์มองว่ามันต้องรอมชอมกันเนี่ย เราก็จะได้เห็นว่านะ เหมือนที่เขาบอกว่ากษัตริย์ไทยเนี่ยจะต้องมาสร้างประชาธิปไตยหลังจากที่ขึ้นครองราชย์เนี่ยผมก็บอกว่าเฮ้ย ถ้าจะเชื่อคำพูดอย่างนั้นเนี่ยมีข่าวปล่อยมานี่ผมก็บอกว่ามันต้องมีร่องรอยและร่องรอยที่ว่าเนี่ยก็เช่น นะ ต้องให้ประยุทธ์ประวิตรออกไปนะพวกนี้มันอยู่ในอำนาจมายาวนานแล้ว นะที่ไหนได้นะครับ เราจริงๆผมพูดตั้งแต่ตอนนู้นว่าต้องไม่รับรัฐธรรมนูญปี 60 ที่ประยุทธ์ประวิตรร่างขึ้น แล้วต้องให้ประยุทธ์ประวิตรถอย นะครับ แล้วการเลือกตั้งต้องไม่มีประยุทธ์ประวิตรนะแต่ทุกอย่างที่เราเห็นหลังจากนั้นเนี่ยหนักยิ่งขึ้นนะ ออกนะเรื่องการยึดทรัพย์สินกลับคืนมานะครับการไปไล่นะ แม้กระทั่งป้อมมหาการเนี่ย โอ้โหนี่มีผู้สื่อข่าวต่างชาติอาจารย์จากฮาร์วาร์ดนะเข้ามาแล้วบอกว่าไม่ควรจะต้องไป นะทำลายเขาต้องให้เขาอยู่ร่วมกับสังคมปัจจุบันเขาอยู่มายาวนานแล้ว ก็ที่สุดแล้วเนี่ยก็มาสำเร็จในรัชกาลนี้ครับถูกเบียดออกไปนะครับ <coughs> อะไรอย่างเงี้ยนะครับรวมถึงนะ รัฐธรรมนูญผ่านมาแล้วก็ให้แก้ให้เปลี่ยนเพื่อความสะดวกของตัวเองซึ่งทั้งหมดเนี่ย นะ CNN เขาเกริ่นก่อนที่จะได้ถามตรงๆเนี่ยเขาก็บอกว่าลักษณะที่ตั้งแต่ขึ้นมาเนี่ยมีแนวโน้มจะไปในลักษณะที่เป็นเขาเรียกว่า absolutism นะครับ ก็คือจะพาไปลักษณะที่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะ ในแง่ถ้าจะบอกว่ากษัตริย์เขาจะประนีประนอมครั้งนี้เนี่ยสัญญาณคืออะไรนะผมก็ไม่อยากจะไปตัดทันทีว่าโอ้ยไม่เป็นไปไม่ได้แล้วอย่ามาหลอกลวงนะ ถ้าจะทำนะ ต้องปล่อยเด็กโดยเบ็ดเสร็จเด็ดขาด นะครับแสดงเลยว่า นะควรจะต้องนะให้คนที่ต้องคดีความนะ ซึ่งแม้ว่ากระเทือนมาถึงกษัตริย์ก็ตามเนี่ยข้อเรียกร้องทั้งหมดเนี่ย มันเป็นสิทธิในการเรียกร้องโดยชอบธรรมและเสนออย่างเปิดเผย10ข้อนั้นจะได้ไม่ได้ยังไงถ้ากษัตริย์จะมาคอมโพรไมซ์กับประชาชนเนี่ยตัวกษัตริย์ต้องบอกว่า10ข้อนั้นให้ข้อไหนได้ข้อไหนไม่ได้เพราะอะไรยังไงแล้วจะมีกระบวนการทำให้เกิดผลอย่างนั้นได้อย่างไร ถ้าเราไม่เห็นตรงนั้นเนี่ยคำว่า compromise ก็เป็นแค่นะ ลมตดนะพี่น้องนะ ผมไม่ทราบราชาศัพท์ <laughs> นะลมพระตด มันไม่มีความหมายอะไรเลย ถ้ากษัตริย์ภูมิพลมีความหมายว่ากษัตริย์วชิราลงกรณ์นะบอกว่าเป็นการรอมชอมนะประนีประนอมกันเนี่ย งานนี้ผมก็หวังจะเห็นว่านะกษัตริย์ส่งสัญญาณมาเลย เราไหนๆก็พูดแล้วทุกครั้งก็พูดเนี่ยนะ เราปรารถนาจะให้ นะเรียกนายกเข้าพบให้รู้ไปเลยนะ แล้วก็พูดกันนะเอาเสียงเล็ดลอดออกมายังไงก็ทำได้หมดนะวิธีการแล้วแต่ไปคิด แต่ต้องบอกว่า เด็กๆเขาพูดด้วยเหตุด้วยผลเข้ามาด้วยความบริสุทธิ์นะ คนที่ติดคดีทั้งหมดถอนให้หมด แล้วเวลาที่มีการชุมนุมเรียกร้องก็ขอให้เป็นไปโดยบริสุทธิ์ลงไปรับฟังเขา และเพื่อให้เป็นดังนั้นเนี่ยในเวทีนะเราอยากจะส่งตัวแทนเราเนี่ยไปนั่งรับฟังข้อเรียกร้องของ นะลูกๆหลานๆพสกนิกรเพราะเรารักทุกฝ่ายคนไทยทุกฝ่ายเป็นลูกหลานเรานี่กษัตริย์เพียงดินจะพูดอย่างนี้จะทำอย่างนี้ นะถ้าไม่ตอแหลกับคำว่า compromise นะ ต้องทำอะไรอย่างนี้ บอกให้ชัดๆถ้าจะทำความดีอย่าไปอายนะ ยังไงก็ยุ่งเกี่ยวการเมืองถึงขนาดว่า นะล้มล้างรัฐธรรมนูญที่ประชาชนเขาทำกันมาแล้วทั้งฉบับเนี่ย นะครับด้วยการนะถือสิทธิ์ไปก้าวล่วงเปลี่ยนแปลงแม้จะไม่เปลี่ยนทั้งหมดแค่ไปเติมส่วนของตัวเองหรือเปลี่ยนส่วนของตัวเอง มันก็ถือการก้าวล่วง นะครับแล้วเรื่องของการนะเอาทหารมาสังกัดตัวเองกินเงินเดือนภาษีอากรประชาชนแต่ตัวเองเป็นคนคุมอะไรเงี้ย นะซึ่งอะไรทั้งหมดอย่างเงี้ยรวมทั้งทรัพย์สินต่างๆที่เอามาเป็นของตัวเองนะคือการก้าวล่วงนั่นคือการใช้อำนาจทางการเมือง ใช้กลไกทางการเมืองที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนโดยตรงโดยใสบริสุทธิ์นั้น มากลุ่มผลประโยชน์ให้ตัวเองและก็ สร้างการเปลี่ยนแปลงที่ตนเองได้ประโยชน์ตามพระราชประสงค์ นะนอกจาก การบอกว่าเด็กๆต้องหยุดคุกคามเขาและให้ทุกคนได้พูดแล้วก็นะเสนอนะทิศทางว่าเดี๋ยวแล้วก็ให้มีการพูดคุยกันอะไรที่เรายอมได้เราก็จะยอม นะ สวยเลยอย่างเงี้ยรอเลยจะเป็นพระเอกจะอยู่ต่อได้เนี่ยมีโอกาส นะครับ แต่ถ้าปากปราศัยว่า compromise แล้วปรากฏคนอื่นนี่ต้องยอมหมดนักเรียนนักศึกษาต้องถอยคนละก้าวไอ้ยุทธถอยคนละก้าวแต่ยุทธยังอยู่อะไรเงี้ยนะแล้วก็กษัตริย์ไม่ทำอะไรเลยเนี่ย นะ แล้วที่สุดแล้ว ชั่งน้ำหนักแล้วนะครับจากที่ประชาชนเนี่ยเสียเปรียบอย่างที่คุณ อานนท์พูดเนี่ยไอ้ทุกอานันท์ปัญญารชุนพูด ประชาชนเนี่ยเขาเสียเปรียบมาตลอดทั้งชาตินะคนเนี่ยเรียกว่า 80-90% นะหรือ 95% ด้วยซ้ำ เขายอมมาตลอด นะเอาถ้าเผื่อว่ามีคนเสื้อเหลืองด้วยแล้วด้วยผมก็เชื่อว่าอย่างต่ำเนี่ย นะ70-30 70นี่คือประชาชนที่เสียเปรียบไม่ใช่ข้าราชการไม่ใช่ชนชั้นกลางในกรุงเทพไม่ใช่นะเจ้าสัวนักธุรกิจหรือเจ้าของกิจการที่ไม่เดือดร้อนอะไร ผมว่า 70-30 ประชาชนเขาถูกเอารัดเอาเปรียบทรัพยากรไหลเข้าไปเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพเนี่ยนะไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่หมูไปไก่ไม่มาบ้านนอกยังยากจนเช่นเดิมแต่กรุงเทพเนี่ยนะทุกสิ่งทุกอย่างไหลเข้าไปหมดสถาบันกษัตริย์ก็ได้งบประมาณเอารัดเอาเปรียบภาษีอากรประชาชนใช้เงินกัน เฉพาะที่เห็นเป็นตัวตัวเนี่ยชัดๆเนี่ยหลักหมื่นล้านทั้งนั้นแต่ละปี นะ ทหารเข้ามาก้าวล่วงอำนาจของประชาชนมายึดอำนาจประชาชนแล้วละเมิดสิทธิเสรีภาพประชาชนนี่มันก้าวล่วงสุดๆอย่างนี้เนี่ยนะ แล้วทำมายาวนานแล้วประชาชนข้างล่างไม่ได้อะไรเลยแล้วก็ยังต้องมาถูก กดขี่ขูดรีดแล้ววันนี้จะไปตามทิศทางของคอมมิวนิสต์จีนคือการปิดกั้นนะครับเจาะรายละเอียดทุกทางและไม่ให้ใครเข้ามาท้าทายหรือส่งเสียงอะไรได้เลย การจะคอมโพรไมซ์อย่างแท้จริงนั้น กษัตริย์ต้องให้เครือข่ายของตัวเองนั้นต้องหนึ่งต้องยอมถอย10ข้อนั้น แล้วแสดงเจตนารมณ์มันใช้เวลาไม่เป็นไรสองต้องให้คนที่รัชกาลที่9พ่อของท่านเนี่ย ยกขึ้นมาแล้วให้มีมาตราอำนาจตามมาตรา44จนดลบันดาลให้มาอยู่ในอำนาจต่อได้แล้วจะไม่ถอยไปไหนบ้านเมืองเสียหายหนี้สิน ย่ำแย่ นะแล้วจะเอาประเทศไปอยู่ใต้อิทธิพลของนะประเทศคอมมิวนิสต์จีนซึ่งเป็นเผด็จการสุดๆแล้วจะกำราบนักศึกษาที่ นะแล้วคนจำนวนมากที่ต้องการเห็นประยุทธ์ประวิตรออกไปประยุทธ์ประวิตรกลับต้องมาโหนนะสถาบันกษัตริย์แล้วบอกว่าเขาต้องอยู่เพื่อทำภารกิจให้เสร็จ อย่างนี้แปลว่าเขากำลังรับใช้ท่านเพื่อมากดประชาชนเพราะมันเป็นเรื่องผลประโยชน์ซ้อนกันอยู่ ท่านจะเสีย10ข้อนั้นท่านเลยยอมให้ประยุทธ์ประวิตรใช้อำนาจอย่างที่เราเห็นกันทุกวันนี้ แล้วโดยรวมเสียงที่ออกมาก็ชัดเจนว่าไม่ยอมให้แตะต้องสถาบันกษัตริย์นอกจากประยุทธ์ประวิตรแล้วในสภานะครับกลไกเครือข่ายโดยเฉพาะพรรคที่ตั้ง นะในวันจักรี นะครับคือพรรคประชาธิปัตย์ประกาศเลยว่าต้องมีสถาบันกษัตริย์แตะต้องไม่ได้ มวลชนข้างนอกออกมากันตรึม สื่อสารมวลชนฝั่งที่เคยรับเงินของนะ รัชกาลที่9ผ่าน นะสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะครับตอนนี้ชุดใหม่นี่ไม่ทราบเป็นอย่างไร แต่ว่าก็ยังเป็นชุดเดิมๆที่มีวาทกรรม ในการมองว่าคนที่เขาพูดเรื่องบ้านในเมืองเนี่ยเป็นคนชังชาตินะ คิดชั่วคิดร้ายจะล้มสถาบันกษัตริย์ซึ่งด้วยความแฟร์นะความเป็นธรรมเนี่ยเด็กๆที่เขาพูดกันนั้นข้อเสนอ10ข้อนั้นมันไม่ใช่การล้มล้างจริงๆเพียงแต่มันมาผมก็สามารถจะเถียงแทนท่านได้เป็นการปฏิวัติเพราะท่านทำผิดไว้เยอะเขาเลยต้องเปลี่ยนใหญ่เปลี่ยนใหญ่เนี่ยเส้นขีดที่จะบอกว่าปฏิวัติหรือไม่อย่างไรเนี่ย ในความเป็นจริงนะครับนี่เป็นการปฏิวัติแบบสันติแบบแนบเนียนที่สุดและเป็นแบบที่มีคอมโพรไมซ์ ประนีประนอม นะ ถ้าท่านยอมท่านต้องยอมเยอะหน่อยเพราะท่านก้าวล่วงระบอบประชาธิปไตยมาเยอะ เพราะฉะนั้นไอ้ความจริงใจต่อคำว่า compromise นั้นเราก็อยากจะเห็นว่ากษัตริย์ต้องมีทีท่าที่ชัดเจนที่แน่ๆประยุทธ์ประวิตร รัฐธรรมนูญปี 60 นะครับการคืนอำนาจกลับมาสู่ประชาชนแล้วท่านจะอยู่กับประชาชนอย่างไรเนี่ยถ้าจะ compromise ก็คือต้องให้ประชาชนเขาเขียนกฎกติกาด้วยเสียงของประชาชนจริงๆ ไม่ใช่คนของท่านซึ่งยึดอำนาจไปแล้วเขียนกฎกติกาเขียนรัฐธรรมนูญปกป้องตัวท่านและครอบครัว นี่ความหมายของคำว่า compromise นั้นนะครับมันต้องเห็นจาก action ที่แท้จริง นะครับ เอา นะผมเสริมในประเด็น เรื่องของ compromise นะครับสั้นๆอย่างนี้นะครับ อาจารย์คิดยังไงกับโพสต์ของน้องเพนกวินคะเป็นห่วงน้องๆทั้ง3คนเดี๋ยวผมต้องกลับไปดูอีกนิดหนึ่งนะครับ ก็ชัดเจนนะครับว่านะโดนทำร้ายแน่ๆต้องการจะปิดปากเด็ก สิ่งที่พูด compromise กับสิ่งที่ทำกับไม้เพนกวินรุ้ง แล้วอีกหลายๆคนเนี่ยอานนท์ด้วย นี่คือตัวที่ เป็นประเด็นปัญหากับสถาบันกษัตริย์โดยตรงเป็นข้อเรียกร้องที่สุภาพไม่ได้จาบจ้วง นะครับ แล้วทุกคนอยู่ในคุกแล้วไม่ได้ประกันตัวมันอะไรกันนะ compromise เหรออย่างนี้ นะครับ เพราะฉะนั้น ต้องกลับมาพูดคำว่า actions speak louder นะ การกระทำเนี่ย เสียงสิ่งที่ท่านทำดังกว่าสิ่งที่ท่านพูด นะต้องว่ากันอย่างนั้นเพราะฉะนั้นจากนี้ไปเนี่ยก็ต้องดูสิครับ ผมไม่นะกลั้นหายใจรอคำตอบหรอกนะ เพราะผมไม่เชื่อ แต่ว่าเพื่อความเป็นธรรมเมื่อท่านได้พูดต่อหน้าสาธารณชนต่อหน้าชาวโลกคำว่า compromise ของท่านหมายถึงอะไรสื่อไทยต้องตีความตรงนี้นะครับ สถาบันกษัตริย์พูดว่าเป็น land of compromise และรักทุกคนเนี่ยความรักของท่านกับลูกหลานเด็กที่มันเคลื่อนไหวนี้เอายังไง เพราะทุกคนที่โดนโทษ โดนทันวันนี้คดีความต่างๆนะครับมาอีกเป็นพรึบนะเป็นนับร้อยนะ 2-3 คนที่เป็นหัวหลัก เด็กนักศึกษาทั้งสิ้นเด็กมันกำลังจะสอบอะไรด้วยเสียอนาคตเสียอะไรเข้าไปหมดเนี่ย ถ้าท่านรักประชาชนท่านให้ทหารตำรวจทำอย่างนั้นกับเด็กได้อย่างไรนะครับแล้วเด็กคนอื่นที่เป็นเรื่องธรรมดาไม่โดนโดนเด็กที่วิพากษ์วิจารณ์ท่านทั้งนั้น อ้าวนะเมื่อท่านพูดคำว่า compromise ผมก็จะรอฟังว่าท่านวชิราลงกรณ์และครอบครัวเนี่ยจะทำยังไง คำว่ารัก we love them all the same นะรักทุกคนเท่าๆกันเหมือนกันเนี่ยลองทำให้เห็นสิว่า ม็อบฝั่งที่ไปอวยท่านเนี่ยเข้าไปถึงกำแพงวังได้เลยนะ ขณะที่เด็กๆที่เขาไปเรียกร้องจะยื่นข้อเสนอกับท่านเอาตำรวจมาตั้งแผงรับ นะเอาแนวกั้นเข้ามาแบบยังกับสงคราม คำพูดของท่านที่ผ่านมา มันไม่แมทช์ กับสิ่งที่ เจตนารมณ์เหมือนกับว่าคำที่ท่านพูดในวันนี้ การกระทำที่ผ่านมาของท่านที่ผ่านมา มันไม่ตรงกับคำว่า compromise เลย แม้แต่น้อย นะครับก็ฝากเรื่องนี้ไปนะครับพี่น้องก็เอาไปขยาย นะครับเอาไปขยายเพิ่มเติมด้วยกันแล้วกันนะครับผมขออนุญาตทำธุระนิดหนึ่งนะครับ มีภารกิจนะครับช่วงตอนเย็นนี้นะครับก็เข้ามาก่อนแต่เดี๋ยวตอนดึกๆลองดูอีกทีนึงว่า จะว่ายังไงนะครับมันมีอะไรอีกหลายเรื่องเลยนะที่ นะ นะครับ นะ ก็มีประเด็นหลายเรื่องที่นะน่าจะนำมาขยายได้นะครับนะ แต่วันนี้นะครับความจริงเนี่ยเราวิเคราะห์กันอย่างนี้นะ แล้วเราไม่กลั้นหายใจรอฟังหรอกนะ รอดูหรอก นะเราก็ต้องทำในส่วนที่เราต้องทำต่อไปนะน้องไม้ที่ต้นรายการที่ได้พูดเมื่อกี้เธอก็ได้พูดประชาชนต้องเชื่อมั่นแล้วเราต้องสร้าง นะ หัวใจแห่งนักประชาธิปไตยประชาชนพลเมืองหรือราษฎรที่รู้สิทธิ์รู้เสียงรู้ฐานะของตัวเองดีว่าเป็นเจ้าของประเทศร่วมกันและควรจะต้องมามีส่วนในการเมืองการปกครองอย่าให้โจรครองบ้านครองเมืองแล้วมาหลอกลวงแล้วก็นะหาเรื่องใส่ร้ายเราว่าเราเป็นคนร้ายนะผมมีข้อสังเกตหลายเรื่องในเรื่องที่มันเกิดขึ้นตรงนี้แล้วมีอะไรหลายอย่างที่มันแยบยลมากทหารชุดนี้ ประยุทธ์ประวิตรชั่วร้ายกว่าที่ท่านคิด มีอะไรที่นะมีการวางแผนกันในลักษณะที่จะอยู่อำนาจยาวเนี่ย มากกว่าที่หลายคนเรารู้ด้วยซ้ำนะครับไปในทุกๆด้านนะ ซึ่งนี่คือเผด็จการฟาสซิสต์ที่สมบูรณ์แบบที่สุดผมว่าในยุคพวกเราที่รู้เรื่องรู้ความอายุตั้งแต่รุ่นผมขึ้นมาเนี่ย ผมเชื่อว่ายุคนี้เป็นยุคที่เลวร้ายที่สุดแล้วนะครับแล้วนี่ยังไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายที่สุดนะครับ The worst is yet to come นะครับ สิ่งที่ชั่วร้ายที่สุดนะ มันยังมาไม่ถึง นี่ก็ฝากพี่น้องเอาไว้นะครับพี่น้องต้องช่วยกันต่อสู้นะน้องไม้ได้พูดไว้ก็ฝากไว้ว่าพวกเรานั้นนะครับ ต้องมาช่วยกัน นะครับโอเคนะครับเอาไว้แค่นี้ก่อนบุญรักษาพี่น้องทุกท่านนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวช่วง นะใกล้ๆเที่ยงวันเดี๋ยวผมดูว่านะมีจังหวะเหมาะสมไหมนะครับภารกิจที่ ต้องทำเนี่ยนะลุล่วงได้ขนาดไหนแต่ว่าคลิปนี้นะครับฝากพี่น้องช่วยนะกดไลค์กดแชร์นะแสดงความเห็นกันด้วยนะครับ ก็ฝากไปถึงนะพี่น้องทุกท่านส่วนที่น้องไม้นะครับเป็นช่วงต้นนั้นผม นะอัพขึ้นไปออกไปสดๆแล้วจนถึงตอนนี้นะแต่มันจะมีอีกส่วนหนึ่งเฉพาะที่ผมพูดถึงเรื่อง นะ ปากกับใจตรงกันหรือเปล่าของวชิราลงกรณ์เนี่ยนะ Land of Compromise เนี่ยอันนี้ผมจะตัดเป็นเฉพาะส่วนนี้มาเผื่อพี่น้องจะได้ช่วยกันแชร์แล้วจะอัปโหลดให้พี่น้องก็ลองรอดูนะครับถ้ามันโผล่ขึ้นมาเนี่ยช่วยเข้ามาดูแล้วก็เอาเฉพาะส่วนที่พูดหลังจากน้องไม้จบเนี่ยนะครับไปแชร์กันอีกทีหนึ่งเพราะเป็นเรื่องของสถาบันกษัตริย์กับบทบาทที่ควรจะเกิดขึ้นแล้วสมการการต่อสู้วันนี้ นะครับสถาบันกษัตริย์ ดึงออกไปไม่ได้เลยนะครับเพราะเข้ามาเป็นสมการตัวหลักๆโดยตรงเลยตัวแปรตัวหลักๆโดยตรงเลยนะครับโอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาช่วยกันนะครับบุญรักษาพี่น้องทุกท่านสวัสดีครับ